สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ Caterpillar นะครับอ่าเป็นรุ่น สามสองศูนย์ ดี นะครับลูกค้าครับแน่นอนเป็นตัวดีขึ้นมาแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะฮะก็จะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยออปชั่นของเขานะฮะที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นออปชั่นใบแท็กใหญ่พิเศษแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแท็กใหญ่ขนาด แปดสิบ เซนเลยนะครับลูกค้าครับถ้าเกิดท่านใดนะที่เอาไปลุยงานบ่อนะฮะลงบ่อลงเลนเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะได้แท็ก แปดสิบ แบบนี้จากนอกจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับแน่นอนเหนียวทนทานแน่นอนนะครับนี่นะฮะอ่าสภาพ body รอบคันสวยนะครับเฟรมนี่สวยนะครับไม่มีรอยผุเลยนะฮะ อ่านี่นะครับ boom arm สวยหมดนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีตัวตะขอยกน้ำหนักมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะแอบอยู่ด้านหน้าบุ้งกี่เนี่ยตรงนี้นะครับนี่นะซึ่งถ้าเกิดหน้างานนะฮะมีการใช้งานยกของเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่นะก็เป็นความญี่ปุ่นนะฮะเอาแบบว่าออกแบบมาเอาใจใส่คนใช้มากๆนะครับนี่นะ boom arm มีฝั่งหนึ่งสวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับนี่นะฮะเฟรมเฟิร์มสวยหมดนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ นี่นะด้านข้างก็จะมีช่องเก็บของตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเก็บอุปกรณ์นะฮะกระบอกอัดจาระบีหรือว่าเจ้าตัวอะไหล่ฟันสำรองของมุงกี้เนี่ยก็สามารถเก็บได้เลยนะครับตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ด้านบนหน้าตาประมาณนี้นะฮะลูกค้าครับสวยนะครับสนงสนิมเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับนี่ เดี๋ยวดูมอเตอร์สวิงกับแพ control นิดนึงนะครับนี่นะครับ อ่ามาแห้งสวยดีมากๆเช่นกันนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะครับสวยหมดนะครับแพสวยนะครับเนี่ยนะฮะมอเตอร์สวิงสวยแพ control สวยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับเหมือนกับรถยี่สิบตันทั่วไปเลยนะครับนี่นะเป็นหกสูบเทอร์โบนะ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์เนี่ยมาสวยมากๆนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar นะครับ ซี หกจุดสี่ นะครับลูกค้าครับอ่า ซี หกจุดสี่ นะตัวนี้นะครับเวลาซื้อกองมาแต่นั้นเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ศูนย์ Caterpillar ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกกันต่อนะครับไป นี่นะครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยมาสวยมากๆนะครับแห้งดีหมดเลยนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแห้งสวยหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือปั๊มนะครับแห้งดีมากๆนะแล้วก็สภาพ body ของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยนะฮะว่ามาสวยมากๆนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นะเนี่ยนะเนื้อตรงเนื้อตัวเนี่ยเรียบเนียนดีมากๆนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะตีตา Caterpillar แบบนี้เลยนะฮะเนี่ยนะครับรอรอนะครับช่วงนี้ Cat เข้าเยอะเป็นพิเศษนะครับก็ท่านใดนะฮะที่ติดตามอยู่เนี่ยก็น่าจะได้เห็นกันแบบจุใจแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูแผงหม้อน้ำกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเขาจะมีตัวสลับวาล์ว control ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเพื่อในกรณีที่ลูกค้านะฮะมีคนขับหลายท่านนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคนขับแต่ละคนเนี่ยบางทีนะฮะก็ถนัดการขับไม่เหมือนกันนะครับบางท่านเนี่ยถนัดการสวิงซ้ายขวาด้วยการผลัก control หน้าหลังนะครับแต่ว่าบางคนนะฮะก็ถนัดการสวิงในการผลัก control ซ้ายขวานะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ที่วาล์วได้เลยนะครับอ่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตามสไตล์เครื่องจักรของ Cat นะครับเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ตัวนี้มาให้นะครับเป็นการ save แบตเตอรี่นะฮะเวลาที่เราหยุดใช้งานรถนานๆนะครับก็กันแบตไหลกันแบตรั่วได้เลยนะครับนี่นะฮะออกแบบมาดีมากๆนะครับนี่นะฮะ ตามสไตล์ Cat เลยนะครับออกแบบมาดีนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนหัวเอ่อด้านบนที่นั่งคนขับกันนิดนึงนะครับนี่นะ อ่านี่นะตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับก็สภาพภายในเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยนะตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับนี่นะหล่อเท่อยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ อ่าพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองขับดูคร่าวๆนะฮะ เป็นรอบต่ำสุดของเขานะลูกค้าครับ นี่ฮะลองตัวเดินก่อนดีกว่านะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ซ้ายนะ ขวานะครับ นี่นะฮะ เปิด นะฮะ อ่า นี่นะครับก็สู้แรงดีปกติหมดนะครับเดี๋ยวลองยกแขนขึ้นลงนะฮะ test ระบบคร่าวๆนิดนึงนะฮะนี่นะครับความหงายบุ้งกี่นะครับ เปิด นี่นะอาจจะขับได้ไม่เร็วเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าต้องถือกล้องมือหนึ่งนะครับแล้วก็ขับมือหนึ่งนะนี่นะควักเข้าควักออกปกติสวิงซ้ายขวาได้ปกติหมดนะครับนี่นะฮะไม่กล้าขับแรงเลยนะกลัวชนรถข้างๆนะครับ <laughs> อ่านี่นะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนิดนึงนะฮะ test ปั๊ม test ปั๊มนะครับ นี่นะฮะก็กดตัวลอยได้สบายๆนิ่มๆนะครับปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะครับนี่นะกดตัวลอยได้สบายๆนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test คร่าวๆของเขานะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุดนะครับ Caterpillar สามสองศูนย์ ดี คันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนขับทดลองใช้งานนะฮะของเขาเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าณปัจจุบันนะฮะมีเข้ามาที่ร้านเนี่ยประมาณห้าคันนะ อ่าก็ถ้าเกิดลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะส่งรูปแต่ละคันแล้วก็วิดีโอของแต่ละคันเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูเปรียบเทียบกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะครับและก็ค่าตัวน้องเนี่ยไม่แพงนะครับอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับผมมาถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับหรือว่าสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัวรถขุด Caterpillar สามสองศูนย์ ดี คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะพลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับอ่าไม่พลาดแน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรีวิวอีก สองถึงสาม คันเลยนะครับเป็นตัว สามสองศูนย์ ดี ตัวนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ดูกันแบบจุใจเลยนะครับผมมาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว Caterpillar สามสองศูนย์ ดี คันนี้ครับ